พี่หมิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีเพื่อนผมถามมาเขาอยากรู้
ว่า
น้าหมิงเริ่มพากย์มวยได้ยังไงอ่ะ
อ่ะมองเลยค่ะ
น้าหมิงเริ่มพากย์มวยเนี่ย เดิมทีเนี่ยนะ เราก็ยังเป็นนักวิจารณ์มวยของหนังสือพิมพ์บ็อกซิ่ง
อ๋อ อ่า
แล้วก็ปรากฏว่าบุญวาสนานะพอวิจารณ์มวยในหนังสือพิมพ์บ็อกซิ่งเนี่ย ชนะเลิศติดต่อกันมาถึง3 ปีซ้อน
อ่าฮะ
ได้ถ้วยรางวัลยอดเยี่ยมผู้ที่
ตอนนั้นในฐานะของนักข่าวเหรอ
มันเข้าไปในนามของนักวิจารณ์มวยก็เหมือนกับนักข่าวแหละ
อ่าแสดงว่าน้าหมิงก็ดูมวยมาก่อนหน้านั้นแล้วสิ
ดูมวยมาตลอดอะตั้งแต่เรียนหนังสืออะ ชอบม
อ๋อชอบมวยมานานแล้ว
วยมาตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าวงการมวยอะ ชอบ
ทำไมถึงได้ชอบเพราะว่าที่บ้าน
มันแถวบ้านเนี่ยมันมีค่ายมวยไงค่ายมวยกล้าผจญด้วยไงแล้วก็นักมวยเนี่ยเรามองดูแล้วเป็นเด็กที่แข็งแรง
เออ
แล้วก็ซ้อมเสริมขยันซ้อมด้วย
น้าหมิงเคยต่อยมวยไหม
ไม่เคยต่อยแต่ได้
เคยซ้อมมวยไหม
เคยซ้อมมวยตลอดเลยแล้วยกกระสอบระหว่างเขาเตะจับกระสอบให้เขาเตะตุ้ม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 งั้นน่ะแต่เราไม่ได้เอาตัวเราไปให้เขาเตะนะ
เออ แสดงว่าก็ต้องต่อยมวยเป็นสิ
ต่อยมวยเป็น
แต่ไม่เคยขึ้นแข่งขัน
ไม่เคยขึ้นแข่งขันแล้วก็เผอิญไปที่ เวทีแถวลาดกระบัง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าอ่อนนุชงานลาดกระบังอ่ะเขาก็มีเปรียบมวยไง
ครับ ครับ
เขามีการเปรียบมวยกันก็ปรากฏว่า พอวันนั้นผมไปเปรียบเนี่ยก็อยากจะต่อยเหมือนกันอยากจะต่อยว่าอยากจะเปรียบอยากจะต่อยมวยว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ
และเผอิญคู่ต่อสู้เนี่ยมันเตี้ยเกินไปไง มันก็เลยมันบอกว่าไม่เอาละสูงสู้ไม่ไหว ก็เลยพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ต่อย
โอ้เคยเปรียบแล้วด้วยเหรอ
เปรียบแล้วแต่ไม่ได้ต่อย
เคยเปรียบมวยกี่รอบครับ
ก็เปรียบไป
รอบนั้นรอบเดียว
รอบนั้นรอบเดียว
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นอะไรรู้ไหม
ครับ
คุณพ่อของพงศักดิ์แป้ละม่อม
ครับ
ที่เป็นกรรมการห้ามมวย
ครับ
ก็บอกว่าในเมื่อไม่ได้ต่อยวันนั้นน่ะที่ลาดกระบังใช่ไหม ก็บอกว่าผมชื่อเล่นชื่อแป๊ะก็บอกแป๊ะเอางี้แล้วกัน มาเป็น กรรมการตีระฆังให้หน่อย
<laughs> เออ อา
เขาบอกว่าดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานเราก็ไม่มีตังค์กลับบ้าน
อะฮะๆ
เราก็เลยได้ตีระฆังยันดึกยันดื่นนั่นนะมวยยันเลิก
เออ เออ
นั่นนะแล้วก็เลยชอบมวยมาเรื่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยต่อยหรอก
ครับ
ไม่เคยต่อยมวยแล้วหลัง
มากสุดได้แค่เปรียบมวย
ได้เปรียบ
แล้วพอไปวิจารณ์เสร็จได้แชมป์3สมัยติดแล้วเขาก็ยังไงต่อครับ
พอได้แชมป์3 สมัยติดก็มาเริ่มทำรายการวิทยุ
ครับ
ที่ เนี่ย วิทยุสสสเสียงสามยอด